ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นช่ำคำความสุขทว
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหีน้าโดยประภารัตน์ สิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เมืองเรามีป่าไม้ สมบูรณ์ ไรนาสดใส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับในช่วงของหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าวันนี้เรายังอยู่กับท่านประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับท่านอยู่ในห้องส่งแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มีเรื่องที่จะเล่าเรียนให้กับผู้ฟังเป็นเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ค่ะอันนี้เป็นการอัดล่วงหน้านะต้องสารภาพกับท่านผู้ฟังเพราะว่าเอ่อเดี๋ยว ประภารัตน์ศิริรัตน์ศิริรัตน์เนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะคะประมาณ สองครั้งนะคะคือวันที่ เก้ากับวันที่สิบหกนะก็จะไปดูงานกับคณะ ปรมยี่สิบสามคือหลักสูตรกฎหมายมหาชนของพระปกเกล้านะคะก็จะไปต่างประเทศ เอ่อวันวันที่เก้าเนี่ยจะไปกระบี่นะคะแต่ว่าเอ่อวันที่สิบหกเนี่ยจะไปเซินเจิ้นเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเซินเจิ้นแต่เซินเจิ้นเนี่ยข้อมูลเยอะมากเลยก็เดี๋ยวจะขอความกรุณาคุณออสว่าเดี๋ยวมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันมันขยายจากคราวที่แล้วที่ทำไม่ทันก็คือเพราะว่าข้อมูลเยอะใช่ไหม
ครับ
ที่ เราจะพูดถึงเรื่องการบินไทยเนาะ ท่านผู้ฟังคงพอดีตอนนี้มันมีข่าวออกมาว่าทางการบินไทยนี่รับไพลอต ก็คือนักบิน ที่จะไปสอบเข้าเยอะมากเลยคนหลายคนคงเห็นว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งสิ่งที่ ถูก เรียกว่าไม่ได้เกิดขึ้นเลยระหว่างช่วงโควิดคือการบิน
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
เผอิญเอ่อที่เรียกพี่เรียกตัวเองคือพี่ตุ๊กเลยพี่ตุ๊กเนี่ย ก็สนใจการบินไทยมากเลยเพราะว่าหนึ่งเคยสอบการบินไทยสองก็เคยเป็นแอร์เนาะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นแอร์กี่อยู่ <laughs> ไม่ใช่แอร์ธรรมดาเอ่อแล้วก็การบินไทยตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านที่กรุงเทพซึ่งพี่อยู่มาตั้งแต่เจ็ดขวบก็ย้ายจากหนองคายไปอยู่กรุงเทพคือวิภาวดีสามกับวิภาวดีห้านะคะวันนี้ก็ไปเล่าให้ฟังการบินไทยว่าเกิดอะไรขึ้นกับการบินแห่งชาติของเราและเรา เอ่อพลิกฟื้นกลับมาได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นก็ต้องเล่าให้ฟังว่าการบินไทยนี่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะตอนนั้นพี่มันจะจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพี่ก็คือว่า เอ่อพี่ก็ได้ตอนนั้นการบินไทยได้ย้ายแต่ก่อนอยู่หลานหลวงเขาก็ไปซื้อโรงโรงเรียนรู้จักเซนต์จอห์นไหมเซ็นทรัลลาดพร้าวแถวนั้นน่ะสี่สามแยกลาดพร้าวก็
รู้แต่แถวลาดพร้าว
ก็จะมีจะมีโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนหนึ่งจำไม่ได้นะตอนนั้นพี่อยู่ปีปีสี่ของเกษตรนั้นอายุประมาณสิบเก้าปีกำลังฮอตฮิตมากเลยคราวนี้มีเพื่อน เอ่อเมื่อเขาเกิดเปิดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเขาก็ไปซื้อ เอ่อโรงเรียนนานาชาติของ ของเรียนนานาชาติมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นการบินไทยซึ่งจนปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงข้ามบ้านเราก็มีเพื่อน เพื่อนรักนะคะที่เรียนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยกันเนี่ยก็ชวนว่าเฮ้ยตุ๊กไปสอบ เป็นเพื่อนเราหน่อยสิอะไรเงี้ยพอดีเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณคือเอ่ยชื่อแม่อาจจะไม่รู้เรื่องแต่รู้จักวิลลี่แมคกินทอชไหม
ครับ
คนดังเป็นแม่วิลลี่แมคกินทอชกับแคทเธอรียาแมคกินทอชนะก็คือพี่ยศพรแมคกินทอชก็เราก็เลยไปสมัครกันตอนนั้นจำได้ว่าตกใจนะเขาให้ไปสอบอยู่ที่
ครับ
อยู่ที่บัญชีกับรัฐศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์จุฬางงมากเลยไปเช่าพื้นที่จุฬาได้ยังไงปรากฏว่าตอนนั้นฮอตฮิตมากการบินไทยนี่ ปรับเปลี่ยนจากเดินอากาศไทยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อบอกว่าเดินอากาศไทยนี่มีไปถึงเวียงจันทร์เลยนะ
อืมครับ
แล้วหม่อมหม่อมเจ้าองค์หนึ่งเนี่ย ท่านก็มาซ่อมรถท่านอยู่การบินเดินอากาศไทยมาซ่อมรถที่สี่แยกพญานาคคุณพ่อทำเป็นอู่ซ่อมรถที่ปัจจุบันนี้ที่เราเป็น ป้ายแพลน บี ที่พี่ให้เช่านี่แหละนะคะคราวนี้ ตอนนั้นก็จำได้ว่าก็เราก็ได้ไปเที่ยวเดินอากาศไทยที่เวียงจันทร์ใช่ไหมเสร็จแล้วคราวนี้พี่ก็ไปสอบ พันหกร้อย คนจำได้เอาสิบแปดคน
อืม ครับ
ก็งงมากเลยแล้วข้อสอบก็เป็นเป็นข้อสอบที่ตลกมากเลยก็คือข้อสอบที่เขาถาม ปัญหาซึ่งมันไม่น่าจะมีในข้อสอบของเอ่อคนที่เป็นแอร์โฮสเตสนะคะเช่น กระแสน้ำอุ่นที่อยู่ระหว่างอยู่ในในในยุโรปที่อยู่ทาง ขวาของอเมริกาหรืออยู่ทางซ้ายของ ของยุโรปเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตลกไหมแต่จริงๆมันชื่อ
ครับ
Gulf Stream นะคะแล้วก็นกไซบีเรียพันธุ์นี้ชื่ออะไรที่บินจากไซบีเรียมาประเทศไทยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ กำจัดคนที่ออกจาก
ครับ
ข้อเขียนได้เยอะมากเหลือประมาณสองร้อย
ครับ
จากพันหกเหลือสองร้อย สองร้อยก็ต้องสู้กันสอบสัมภาษณ์เหลือสิบแปด
ครับ
เผอิญพี่ได้นะ
อะฮะ
ได้แบบเฉียดฉิวอะไรเงี้ยเกือบตก
ครับ <laughs> ครับ
แต่ก็ได้อยู่ทีนี้ทางกรรมการก็บอกว่าไม่แน่ใจเลยว่าคุณจะแบบเรียนต่อจะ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 ทำงานจนจบทำงานกับเราไหมบ้านอยู่ตรงข้ามนี้เองยังจำได้เลยกลัวว่าจะแบบ
เออ
หนีไปไม่มาทำงานอะไรเงี้ยสรุปแล้วก็คือได้หนีจริงๆเพราะว่าได้ไปเรียนต่อต่างประเทศก็อยู่อเมริกาในสิบปีคราวนี้กลับมาถึงเรื่องการบินไทยก็คือตอนนี้เขาเริ่มเปิดรับไพลอตเนาะ แปลว่ารับสมัครไพลอตแปลว่ากิจการดีละ
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ย ช่วงที่พี่ไปเรียนบปอห้าห้าห้าหกเนี่ยก็จบปีห้าเจ็ดก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยนี่แหละไปทำงานเรื่องแม่บ้านเลยเป็นเจ้าของโรงแรมใช่ไหมครับเป็นทำเรื่องแม่บ้านรปภคนสวนคนรถช่างอะไรเงี้ยก็เลยไป ไปประมูลของการบินไทยได้มาจำได้ว่าทำที่ ดี สอง มีแม่บ้านหนึ่งร้อยสี่คน โอ้ตกใจเลยนะ
อืมครับ
เยอะมากเลยหนึ่งร้อยสี่คนได้รายได้เดือนละประมาณล้านกว่าบาท ดี สอง นี่คืออะไรมันจะเป็นพื้นที่ใหญ่มากเลยนะใน ดี สอง ที่สุวรรณภูมิมันจะเป็นรูปโดมกลมๆเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่ที่ขายอาหารด้วยที่มีพัฟแอนด์พายมีอะไรเนี่ยแต่แม่บ้านของเราเนี่ยต้องเช็คประวัติอาชญากรรมเพราะเขาต้องเข้าไปในคองคอร์ด
ครับ อืม
ถือว่า สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมินี่ถือว่าเป็นระดับต้นๆของโลกเลยนะคะเพราะว่าสายการสนามบินเรานี่โอ้โหแบบอย่าง ภูมิใจความเป็นคนไทยมากเลยก็มีพื้นที่ที่ยาวมากคองคอร์ดยาวแล้วก็เครื่องบินก็จะมาเสียบเป็นเป็นท่อนท่อนเป็นท่อนเนี่ยมาที่เราทำออกแบบได้ดีมากนะแต่ตอนถมดินเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะเป็นหนองงูเห่าคำว่าหนองคือมันต้องลุ่มเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็จะถมหนองได้ก็เป็นแอ่งแทบเป็นลมไม่รู้งูไปไหนหมดนะแต่ก็ว่างูไม่เห่าละตอนนี้คราวนี้มันก็สวยมาก
เป็นแอ่งเลยนะ
แม่บ้านเราต้องเข้าไปถึงร้อยสี่คนไปตามคองคอร์สเราต้องเช็คประวัติอาชญากรรมด้วยก็คือไปทำความสะอาดแต่ละจุดนะที่ท่านเดินไอ้ไอ้ทางเดินอะไรทั้งหลายแหละแม่บ้านเราทั้งนั้นเลยก็คืออยากให้ภูมิใจว่าคนหนองคายก็ได้ไปทำงานที่นั่นนะคะแล้วพี่ก็ไปทำงาน
ครับ อืม
ก็ส่งแม่บ้านไปที่ศูนย์มันเป็นอาหารเป็นโภชนาการเขาจะมีสองแห่งที่ดอนเมืองและที่สุวรรณภูมิก็เป็นเขาเรียกครัวการบินไทย เคยทานพัฟแอนด์พายเขาไหมอร่อยมากเลย
อืม <chuckles>
เขาก็ลองทดลองมาว่าเออเขาทำอาหารทำมีแบบเออเป็น
ครับ
เป็นเบเกอรี่อย่างเงี้ยดีไหมก็ปรากฏว่า เบเกอรี่เนี่ยก็ได้ออกมาเป็นเป็นเหมือนกับ มาเป็นร้านที่แบบดังมากเลยนะคะณวันนี้พี่ยังไม่ได้ไปกินข้าวอยู่การบินไทยเขาจะเปิดเป็นครัวครัวอร่อยล้นฟ้าเท่มากเลยอ่ะ
อืม ครับ
ก็คือจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์หกโมงเช้าถึงบ่ายสองพี่ไปทานที่นั่นเหมือนเราเข้าไปอยู่นั่งในเครื่องบินเลยนะพี่ส่งรูปเข้าไปในไลน์ด้วยทีนี้ก็จะเหมือนกับว่าได้ถึงอีกกี่นาทีเนี่ย
ครับก็อีกประมาณเกือบยี่สิบนะ
อ๋อค่ะคราวนี้พี่ก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆนะจริงๆถ้าจะอ่านตามเอ่อเอกสารเนี่ยประมาณห้าสิบหน้าเนี่ยท่านผู้ฟังคงจะเบื่อเพราะว่าคณะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของพี่ที่ไปตามที่ต่างๆบอกว่าไม่เอาอ่านนะเอาแบบสนุกสนาน
ครับ
เอาแนวฮาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คราวนี้พี่ก็ไปทานก็เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนฝากไปคุยอร่อยล้นฟ้าด้วยนะคะทุกวันศุกร์ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองก็จะมีกัปตันหล่อๆของการบินไทยมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้เราฟังเท่มากเลยและอนุญาตเราร้องเพลงได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีหมวก หมวกกัปตันสี่ใบให้เราพวกเราใส่แล้วก็ถ่ายรูป
ครับ
สนุกสนานมากเราก็ได้ไปนั่งอยู่เก้าอี้การบินไทยมันจะมีแบบเรา self service เอง หรือเป็นมุมที่เข้ามา service ให้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ อาหารอร่อยมากแล้วก็ถูกมากไม่น่าเชื่อเราเหมือนเราไปนั่งอยู่ในเบาะของการบินไทยเก้าอี้เลยนะแต่ว่าเราได้กินอาหารที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยแบบสเต็กอะไรเงี้ยแบบ
ครับ อืม
ไม่น่าเชื่อจะถูกขนาดนั้นเนาะอยู่ตรงข้ามบ้านพี่เองไปได้เลยนะคะก็หรูหราเลยทางขึ้นก็เหมือนเราขึ้นเครื่องบินนี่แหละ
ครับ ครับ
บันไดขึ้นเครื่องบินแต่ว่าขึ้นไปห้องอาหาร <laughs> แล้ว โต๊ะตัวใหญ่ที่เอามานั่งมันเหมือนกับ โต๊ะรับแขกอะเนาะกลมๆก่อนที่จะเข้าไปได้นั่งในที่นั่งกินอาหารเนี่ยที่เป็นเหมือนเก้าอี้ในสนามบินพี่ก็ตกใจนะอะไรนะกลมๆใหญ่แท้ล้อค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs> ล้อเครื่องบินนะเอามาวางไว้ให้เรานั่งเท่มากเลยเวลาพี่จะรับแขกสำคัญเลยก็ไปที่นี่เลยถูกลาดสองอย่างหกสิบบาทนี่นะ
อืม อืม
ถูกมากอาหารอร่อยจริงๆนะคะ
ครับ
ยังไงก็ไปอุดหนุนการบินไทยด้วยการบินไทยเริ่มมาจากการเป็นบริษัทเดินอากาศไทยนะคะ ซึ่ง เอามาผนวกรวมกันจริงๆแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสองเนี่ย ก่อนพี่เกิดเนี่ยเออก็คือขนาดพี่ว่าพี่แก่แล้วนะ <laughs> นะคะมาจากบดทนะมาผนึกรวมกันกับบริษัท เอส เอ เอส คือ Scandinavian Airlines System ก็คือเป็นของสแกนว่างั้นเถอะสแกนดิเนเวียนก็จะเป็นนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ก็ถือว่าสามประเทศนี้เป็นประเทศที่มีรายได้มากที่สุดในยุโรปนะ
อืม
แล้วอย่างฟินแลนด์นี่เป็นประเทศที่การศึกษาดีที่สุดในโลกพอดีเพื่อนพี่ไปเป็นเอกอัครราชทูตที่นั่นนะพี่ช้างท่านนพพรอัจฉริยวณิชนะคราวนี้ก็มารวมผนวกรวมกันแล้วการบินไทยเนี่ยก็มาเปิด
ครับ
นะคะใน สองพันห้าร้อยยี่สิบในเปิดสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบ เอ่อ เอส เอ เอส คืนหุ้นให้เรา เราก็ซื้อคืนทั้งหมด แล้วให้กระทรวงการคลังถือคือเขาขายหุ้นคืนกลับบ้านเมื่อบานมาเถอะ
ครับ ครับ
เราก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาตามมติคณะรัฐมนตรีก็ เราก็ใช้กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เดินอากาศไทยได้รวมเข้ากิจการการบินไทยเป็นหนึ่งเดียวสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัด ในวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่อ๋องเกิดพอดีลูกชายคนโตเกิดหกพฤษภาเนี่ยกับจะถึงนะคะบมจ.เลขที่สี่สองสองนะคะแล้วปีสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบการบินไทยได้รวมกันเขาเรียกว่า Star Alliance Star Alliance ก็คือเป็นพันธมิตรกัน Star ก็คือ ดาวนะคะก็จะประกอบด้วยลุฟทันซ่า
ครับ
ลุฟทันซ่านี่เป็นสายการบินของเยอรมันนะคะ Air Canada เอส เอ เอส Scandinavian Airlines System United Airlines นะก่อตั้งแล้วณตอนนี้ยังมี Air France ด้วยที่ลูกชายพี่เขาอยู่เนี่ยนะคะคราวนี้สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบก็รวมกันเป็น Star Alliance ก็คือว่าเราจะซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือจะไปไมล์แบบเอ่อการบินไทยเต็มจะไป Air France Air France เต็มจะมา Air Canada ได้เลยนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็ปี ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เปิดไทยสมาย แต่ตอนณวันนี้ไทยสมายยุบแล้วนะไม่มีแล้ว
อืม
มาเป็นการบินไทยอย่างเดียวเลย
อ๋อครับ
และตอนนี้เต็มมากเพราะทุกคนเนี่ยเพราะว่าท่านท่านนายกเราไปโฆษณาดีกับท่านปานปรีพี่เสียดายท่านปานปรีมากเลยแต่ก็เออโอเค เออก็เรามีฟรีวีซ่าเราไปเขามา แล้วตอนนี้เราก็ท่านก็โฆษณาเมืองรองก็มีคนมา น้องน้องน้องอ้อยจะเชื่อไหมพี่ไปไปหาคุณน้าที่เป็น อดีตคณบดีทันตแพทย์ที่เชียงใหม่เนี่ย ไปเชียงใหม่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
อืมถูกนะ
เออ
ครับ
มาอุดรเนี่ยพี่ช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์ก่อนวันที่ยี่สิบหมื่นหกค่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะคือราคามันผกผันไปตรงว่าใครซื้อเยอะมันใกล้ๆสุดท้ายก็จะแพงมากเลย
อืม
ไม่น่าเชื่อนะแสดงว่าคงมาทำให้อีสานเยอะมากเนาะ
ครับ
ลงอุดรเนี่ยพี่ก็เอองั้นไปเลื่อนขึ้นเครื่องที่ขอนแก่นขอนแก่นประมาณแปดพันโอ้โห
อ๋อ
แต่ไปเชียงใหม่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฝุ่นเยอะ พี่ไปเชียงใหม่มาก็กลับมาไออุตลุดไปหมดมันอยู่ในอากาศเลยนะคะ
เออ ครับ
เสียดายมากเลยเพราะว่าจังหวัดเขาดีมากๆเพื่อนพี่ก็เป็นผู้ว่าอยู่หลายท่านที่นั่นอดีตผู้ว่านะคะเพราะฉะนั้นจึงทำให้การบินไทยมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจถูกไหมคราวนี้การบินไทยเนี่ยมีผลงานยังไงบ้างนะคะการบินไทยนี่ก็มีผลงานตัวย่อก็ชื่อว่าไทย ที เอช เอ ไอ เลยแล้วก็เขาจะดูแบบคลาสไฮโซมากเลยพอพี่ไปคุยกับเพื่อนบอกว่าพี่เคย เอ่อสอบแอร์การบินไทยได้นะเพื่อนก็จะแบบ ดูแบบดูรู้สึกเท่มากจริงมันก็คือ
อืม
พนักงานเสิร์ฟเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่อาจจะได้ได้บินด้วยอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาคัดเยอะไงก็เลยแบบ
อืม
เอาคนแบบหน้าตาดีนิดนึงอะไรเงี้ย
นะ ครับเก่ง
อาจจะคล่องแคล่วอะไรเงี้ย
ด้านภาษาด้วยอะไรเงี้ย
ภาษาด้วยแต่เพื่อนพี่ก็บางคนก็ตกนะ
อา ครับ
ว่ายน้ำ
อืม
พี่จำได้ว่าเป็นเด็กสาธิตประสานมิตรเขาให้ว่ายน้ำเรามีสระว่ายน้ำครูก็จะให้ว่ายน้ำเยอะๆก็ลอยตัวเนี่ยให้ลอยตัวครึ่งชั่วโมงบางคนก็ตะคริวกินตกไป
อืม
เผอิญพี่ผ่านมานิดเดียวเองนะคะคราวนี้กลับมาในวันที่ เอ่อ บริษัทการบินไทยหรือที่ตัวย่อว่า ที เอช เอ ไอ เป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยดำเนินธุรกิจเป็นการบินพาณิชย์สายการบินประจำชาติ และอยู่ในท่าอากาศยานหลักที่สุวรรณภูมิและภูเก็ต ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสาม นะคะเป็นสมาชิก Star Alliance นอกจากนี้การบินไทยได้รับ นี่นี่ให้บริการท่าอากาศยานทั้งหมดหกสิบสองแห่ง
อืม
สามสิบสองประเทศไม่ได้ไปทุกประเทศนะ
ครับ ครับ
แบ่งเป็นต่างประเทศห้าสิบเก้าสนามบินประเทศไทยสี่สนามบินครอบคลุมสามทวีปทั่วโลก
อืมครับ
ไปหมดนะอะไรได้ตังไปหมดมีฝูงบินแปดสิบเอ็ดลำเยอะนะถือว่าเยอะ
ครับ
นะคะแล้วส่วนใหญ่เราก็ทั้งใช้ทั้ง Boeing แล้วก็ Airbus พี่เคยพูดเรื่อง Boeing กับ Airbus แล้วเนาะ
เอ่อยังครับยัง
เดี๋ยวคราวหน้าพี่พูดเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนนะ
ถ้าจำไม่ผิดครับ ครับ
เป็นสายการบินได้รับรางวัลสายการบินยอดเยี่ยมของโลก ประจำปี สองพันสิบเก้า
อืม ครับ
จาก Skytrax ได้รับรางวัลที่หนึ่งสายการบินที่ให้ Spa Lounge ยอดเยี่ยมของโลก The World Best Spa Lounge ก็คือ เลาที่ไปกินเด็กเนี่ยพี่มีบัตรทองใช่ไหมก่อนขึ้นเครื่องพี่ก็ไปกินซะหน่อยอย่างเงี้ยโอ้ย อาหารอร่อยมากต้องยอมรับเรื่องอาหารไทยแล้วการบินไทยเขาแบบทำพิถีพิถันอย่างตะโก้นี่ก็มีเป็นตราการบินไทยก็มีตะโก้ในนั้นเนี่ย
อ๋อ
แบบประดับหรูหราหมาเห่างั้นเถอะ work มากเลยนะคะ
ครับ
สายการบินที่มีพนักงานบริการยอดเยี่ยมของเอเชีย Best Airline Staff in Asia สองพันสิบเก้า และ Skytrax อีกแปดรางวัลสะสมแล้วคนนี้ช่วงโควิดเขาก็แบบภาษาไทยเรียกเจ๊งนะภาษาชาวบ้านเจ๊งไปได้รับการฟื้นฟูกิจการในปีสองพันหกสิบสามยังไม่อยากจะกระซิบว่าการบินไทยยังเป็นหนี้พี่อยู่ทั้งสามล้านนะเนี่ยแต่ก็ยกให้แล้วล่ะช่างมันเถอะเนาะคราวนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่าเอ่อเกิดอะไรขึ้นกับ กับผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยที่พี่รู้จักเนาะคราวนี้คนที่พี่รู้จักเนี่ยมาตั้งแต่ปีสองพันสามเนี่ยก็มียาวมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะพี่จะรู้จักท่านพลอากาศเอกจันยาสุวรรณทรัพย์ คุณลุงคุณป้าเนี่ยเป็นคนแต่งงานให้พี่กับสามีเป็นผู้ถอด เอ่อรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยแต่งอยู่หนองคายนี้เนี่ยอาคารวรอาคารวรสิทธิ์เนี่ยสวมมงคลแล้วท่านถอดมงคลนะหลังจากนั้นก็จะมีพี่กนกอภิรดีที่เขาบอกว่า
ครับ
เอาชื่อเขาเป็นนกแอร์เนี่ยมาตั้งกนกก็นกไง
อ๋อ
พี่เขาเก่งมากนะมาจากเสงบเยี่ยมผู้จัดการณวันนี้ยังคุยกันอยู่ทุกวันนะคะในไลน์เนี่ยเขา เอ่อพี่เขามาสอนที่บปอพลอากาศเอกณรงค์ศักดิ์สังกพงศ์ชื่อพี่เล็กอยู่กรรมาธิการคมนาคมอนุกรรมาธิการทางอากาศด้วยกันนะคะท่านสรจักรเกษมสุวรรณพี่เขาจบรัฐศาสตร์จุฬาท่านจรัมพรโชติกเสถียรพี่นกนะพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินพี่ต่าย แล้วก็คนสุดท้ายที่พี่สนิทท่านเคยมาเป็น ผู้จัดการที่ขอนแก่นที่อุดรชื่อท่าน ชื่อพี่แอดนะคะสุวัฒนะศรีบุญเรืองนะปัจจุบันเป็นคุณชายเอี่ยมสิรินะคะกลับมาถึงเรื่องการบินไทยเรากำลังคิดว่าการบินไทยเนี่ยดีใจมากที่เขาฟื้นฟูณวันนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะถามว่าการบินไทยเนี่ย มีปัญหาเศรษฐกิจอะไรที่ที่ต้องพับไปเนี่ย พี่อยากจะบอกจุดจุดหนึ่งซึ่งอยากจะวิงวอนแล้วขอร้องบางทีอาจจะถึงนักการเมืองอะนะนักการเมืองเป็นคนมติเนี่ยให้ซื้อซื้อเครื่องบิน
ครับ
นะคะวันนี้มีการประกาศเรื่องเอ่อการที่นักบินให้นักบินมาบินการบินไทยนี่ขายตึกไปเยอะนะคะขายตึกหลานหลวงขายตึกที่อยู่เอ่อตรงสี่แยกเอ่อ แถวแถว ไอ ที Square ไป เป็น Entertainment Complex ไปแล้วแล้วก็ขาย เครื่องบินบางเครื่องบินคือเครื่องบินเนี่ยคนที่มีอำนาจก็สั่งให้ซื้อ
ครับ
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุผลอะไรที่ไหนซื้อ <laughs> นะคะแต่นักบินหนึ่งคนคุณอาจจะคิดมันง่ายไม่เหมือนขับรถยนต์นะทำไมกัปตันพูดว่าอยู่ก็อยู่ไปก็ไปไม่ขึ้นเครื่องก็ได้เพราะระหว่างบินไปอ่ะไปไปยุโรปไปฝรั่งเศสสิบสามชั่วโมงเขาคือคนเดียวที่กำชีวิตเรา นักบินที่บิน Airbus ก็ไม่สามารถจะบิน โบอิ้งได้เพราะว่าปุ่มนี้เป็นคุณเคยเข้าไป cockpit ไหมคุณออน
ไม่เคย
เข้าไปใน cockpit พี่ก็มีเพื่อนไปกัปตันเข้าไปถึงตกใจนะปุ่มเยอะนี่เป็นหมื่นปุ่มเลย ถึงต้องมีนักบินอยู่สองนักผู้ช่วยสองนักบิน
อืม ครับ
และคุณกินสามอาหารสามคนเนี่ยนักบินใหญ่แล้วก็ผู้ช่วยสองเนี่ยจะต้องไม่กินอาหารเหมือนกันเพราะถ้าสามคนกินอาหารเหมือนเกิดท้องเสียเครื่องบินหม่งโลกเลยตายทั้งลำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจอยากจะวิงวอนว่าถ้าจะซื้อเนี่ยให้ถามการบินไทยก่อนได้ไหม
อืม
เพราะอย่าซื้อมันใหญ่โพดหรือหรูหราหมาเห่าโพดเพราะมันขับไม่ได้ทุกอัน สายการบินนักบินเนี่ยนี่พี่มาเพื่อเรื่องนี้เลยนะที่บินเนี่ยลูกชายพี่เบิร์นรู้เรื่องเครื่องบินเยอะเขาอยากเป็นนักบินสมัยเด็กๆอยู่เรียนอนุบาลหนองคายตัวใหญ่มากคุณอ๋องเนี่ยตอนนี้ร้อยเก้าสิบสองเซนณวันนี้เนี่ยตอนเล็กๆเป็นนักบินแรกก็เลยให้บวชเณรสี่สี่ครั้งบิณฑบาตไปก่อนไง
อืม
<laughs> นักบินเหมือนกันเขาก็เลยจะมีความรู้เรื่องเครื่องบินเยอะเพราะฉะนั้นเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ย
เออ
ส่งไปเรียนเนี่ยเขาจะเรียนได้อย่างเดียวเลย
อืม
คุณจะซื้ออีกกี่ลำเนี่ยก็ต้องจ้างนักบินเพิ่มแล้วก็ฝึกใหม่ใช้เวลาฝึกเป็นปีเลยนะคะเพราะไอ้ปุ่มนี้เต็มไปหมดอย่าลืมว่าเราขึ้นเครื่องคือเราฝากชีวิตไว้กับเขาเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเวลาหมดหรือยัง
ครับเหลืออีกประมาณสักอ่าห้านาทีครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าการบินไทยนะคะถึงแม้จะเป็นแอร์โฮสเตสตัวน้อยๆนะคะก็รักการบินไทยสายการบินแห่งชาติ อยากให้ทุกคนไปไปช่วยกันอุดหนุนการบินไทยนะคะอาหารอร่อยถูกที่ครัวล้นฟ้าอร่อยล้นฟ้าช่วยขึ้นการบินไทยหน่อยนะคะมันอาจจะแบบบินไป สุวรรณภูมิมันจะมีสุวรรณภูมิก็มีเวียดเจ็ต บางกอกแอร์เวย์แล้วก็การบินไทยนอกนั้น low cost อื่นก็จะเป็นดอนเมืองก็ฝากกันช่วยบินหน่อยมันอาจจะเหมือนดูแพงแต่ว่าบริการเขาดีจริงๆพี่ช่วยโฆษณาให้นะคะก็จะมีเอ่อ Economy Plus ที่พี่ปกตินั่งจะจะมีมาเยอะไง เขาก็จะดูแลเราอย่างดีก็จะดูแลเราเหมือนเราไปต่างประเทศเขาก็จะนั่งคุกเข่ากันเราเหมือนเราอยู่กับเหมือนรู้สึกเป็นเจ้าหญิงเลยนะคุกเข่า
<chuckles>
รับอาหารอะไรดีคะมีให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยหรือไปดูแล
เออ
อย่างน้อยเนี่ย low cost อื่นอาจจะถูกก็ประมาณไม่กี่ร้อยนะคะแต่ว่าเขามีอาหารให้ทุกคน
อืม
ถ้าเป็น Economy ธรรมดาก็จะมีอาหารเป็นกล่องให้เป็นถุงไปเลย
ครับ
คุณไม่กินก็ถือกลับบ้านได้อร่อยแน่นอน Puff and Pie แต่ถ้าเป็นเป็นเอ่อ Economy Plus ก็จะเป็นอาหารร้อนอุ่นมาเลยคุณจะได้ความรู้สึกว่าคุณบินไปทั่วโลกได้ความรู้สึกเหมือนไปต่างประเทศแต่อยู่ในประเทศเนาะ
ครับ
ถ้าคุณอยากขึ้นเครื่องบินแต่ไม่อยากขึ้นก็ไปกินอร่อยล้นฟ้าครัวอร่อยล้นฟ้ารักคุณเท่าฟ้านะคะยังไงก็ฝากการบินไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยช่วยกันสนับสนุนว่าตอนนี้เขาเขาฟื้นคืนมาละเขาก็ขายเครื่องบินที่มันไม่ไม่มีประโยชน์ใหญ่ไปอะไรเงี้ยบางทีมันไม่เต็มลำก็ต้องจ้างนักบินเหมือนกันมันเป็น fixed cost มันเป็น เอ่อค่าใช้จ่าย ประจำอะเนาะ และรายได้ไม่มาเนี่ยก็ลำบากมันเหมือนโรงแรมเนี่ยค่ะต้องยังไงก็ต้องจ้างพนักงานถูกไหมคะแล้วก็ช่วยอุดหนุน
ครับ
Puff and Pie ด้วยนะคะสายการบินแห่งชาติฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ รักคุณเท่าฟ้าค่ะ
ครับ ครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวนะที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่มีข้อมูลหรืออาจจะทราบแต่ไม่อาจจะลึกซึ้ง
ค่ะ
<laughs> ครับเรื่องของการบินไทยจริงๆแล้วผมก็ เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเดินอากาศไทยใช่ไหม
ค่ะ
มาเป็นการบินไทย
ค่ะ
ต่อจากนี้ <laughs> นะ แล้วก็
แล้วก็ไทยสมายยุบรวมกันละ
ไทยสมายยุบรวมกันนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสายการบินของของประเทศไทยนะที่เราควรจะช่วยกันอุดหนุน
ค่ะ สนับสนุนค่ะและอุดหนุนด้วย
ครับครับวันนี้ได้รับความรู้เรื่องแปลกๆใหม่ๆ
คราวหน้าจะเป็นเซินเจิ้น
ก็ สนเจิ้นนะของประเทศจีน
ใช่ค่ะ
นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นรอติดตาม
เพราะพี่จะต้องไปดูงานค่ะ
นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ